สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> จากที่ปลูกข้าวโพดไปนะครับ เป็นข้าวโพดหน้าฝนนะครับ ที่ลงคลิปไปนะครับ ใบอาจจะ งามครับ ตอนนี้ออกดอกแล้วครับ อายุอานามก็ จากเมื่อปลูกวันที่3นะครับ จะถึง2เดือนครับ วันที่3นี่ก็สิฮอด2เดือนครับ บางต้น ก็เป็นฝัก บางลงฝักครับ ครับเร็วๆนะครับ ใส่เบิ่ง นี่คือใส่เครื่องหยอดเองนะครับ แต่ว่าฝนตกครับพี่น้อง มองนี้คือ มองดันนะครับ เป็นคันแท่นะครับเราจะเบิ่ง มันก็เลยบ่สูงบ่งามครับ เนี่ยครับเป็นคันแท่เก่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันออกครับ ฉีดยาหนอนบ่ได้ครับ เพราะว่าฝนตกทุกวันเลยครับ ฉีดใส่กับฝนตกฉีดใส่ฝนตกครับ ก็เลยได้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง นี่นะครับ ใส่ปุ๋ย2รอบครับ รอบแรกช่วงอายุประมาณ10วันครับ แล้วก็รอบที่2ประมาณ40วัน ตัวมีฝักก็มีครับ เป็นพันธุ์ของ แปซิฟิก 789 ครับ ฝักครับ กำลังแทงฝักก็มี เดี๋ยวค่อยเบิ่งครับว่ามันสิเฮ็ดส่ำใด เบิ่งน้ำครับ ตอนนี้น้ำท่วมขังครับ น้ำมีตลอดครับ น้ำหงครับ ส่วนด้านล่าง คงบ่ได้หยังครับ หญ้าหลาย เนี่ยครับ มันมีน้ำครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยได้ก็มันบ่ขึ้นครับ น้ำมันมาหงตอนนี้ครับ มันก็ได้ช่วงทั้งๆน้อยๆนึงครับ ใส่ปุ๋ยได้ก็คือเก่าครับ ตรงไหนที่ บ่มีน้ำนะครับ ว่าครับช่วงปลายๆนะครับ ตรงนู้นนะครับ มันก็สีเขียวยาวใหญ่งาม แต่มีฝัก ตรงนี้ประมาณที่ผมปลูกไร่ครึ่งนะครับ นี่ครับจากตรงนั้นขึ้นมานะครับ ไร่กว่าๆผม ลงทุนหยังแหน่ ไถปั่น ก็ประมาณ450บาทครับไร่ครึ่ง450 500แม่นบ่ไร่ละ300ไถปั่นก็600 600กว่าบาทครับ จะไถและปั่น600กว่าบาทผมปลูกเอง จากนั้นก็ ใช้ยาฆ่าหญ้าเองฉีดยาเองหยังเองใช้ยาตัวเก่าครับ เมล็ดพันธุ์ ก็ใช้ตัวเก่าครับ ตอนนี้คือ มีแค่ค่าลงทุนไถแล้วก็ปุ๋ย2กระสอบยาตัวเก่า ปุ๋ยผมใส่ยูเรียนะครับ หมดครั้งละ1กระสอบ ผมส่วนมากผมเน้นไปทางเทิงครับ ทางล่างมันบ่ค่อยได้ ไว้มันก็มีหญ้าคือเก่าครับผมเลยปล่อยไว้จั่งซี้ครับ นี่นะครับ ปีที่แล้ว จากทางเทิงลงมาตรงล่างนี่นะครับ ได้ประมาณ700โล นะครับ โลละ6บาท80นะครับ ตอนนี้ผมลงทุนไปแล้วนะครับก็ ประมาณ ค่าปุ๋ย2กระสอบ ก็ตกไปสอบละ800นะครับปุ๋ยยูเรียตายกระต่ายมัน795บาทนะจนซื้อ2กระสอบ หมดไป ประมาณ1,600ครับ 1,600ค่าไถปั่น600เป็น 2,000 กว่าบาทครับ บ่คิดค่าแรง ตอนนี้อยู่ที่ 2,000 กว่าบาท นะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับว่ายามเก็บเกี่ยวสิส่ำใด เมล็ดพันธุ์ตัวเก่าถ้าตีเมล็ดพันธุ์นำ ก็ใส่ประมาณ5กิโล ก็ประมาณ900 ถึง 1,100ครับ รวมไปครับตีเมล็ดพันธุ์ไปนำก็ประมาณ900ถึง 1,100 1,100จาก26,000เป็น 3,600ประมาณนี้ครับ มีพันยางเบิ่งอ้อมๆนะครับเพราะว่า ข้างในมันคงแนมบ่เห็น นี่ครับจากเทิงไปล่างนะครับขึ้นไปเบิ่งเทิง นี่ครับ ปลูกดาบฝนครับ มันตกสุก หลาย แต่ถ้าผม ปลูกให้มันแถวลงไปทั้งลงล่างจะดีกว่านี้ครับ ผมก็ พลาดเองครับ ปลูกแนวขวาง น้ำนะครับ นะครับว่าปลูกแถวแถวสิแต่พื้นที่นี่มันลงไปทางล่างทั้งสี่ ลงไปข้างล่าง รอบสองครับ ผมน่าจะปลูกขวาง แก่มือครับ อาจจะปลูกลงไปหมดนะครับแต่ทง เขาผมท่านในวานนะครับหญ้าเต็มอยู่ครับนั่น ท่านได้เห็นยังครับ ใจเย็นนะ <laughs> เนี่ยมาเบิ่งทางบนนะครับ เนี่ยครับ ออกกำลังออกฝักครับ นี่ไป เคยปลูกข้าวโพดนะครับช่วงที่ออกฝักแบบนี้ สิใส่ปุ๋ยดีป่ะครับหรือบ่ปล่อยเลยป่ะครับ อายุส่ำนี้นะครับ ตัวที่ออกตัวที่ว่าท่านออกเนี่ยนะครับ เนี่ยตัวเป็นหลุมกันนะครับตัวเป็นหลุม น้ำขังก็สิบ่ปงครับ เสียดายอยู่ครับ ลูกค้า นี่ครับต้นงามๆฝักก็สิประมาณนี้นะครับกำลังออกครับ ตัวใดตัวบ่ได้แน่นะครับ ที่เอาลงไป หมดแล้ว700โลผมว่างามกว่านี้หลายครับแต่นี่มัน บ่ค่อยงาม แต่สิได้ฮอดพอ500โลบุครับ มาเบิ่งพี่น้อง นะครับ เบิ่งรอบๆนะครับ นี่มองรูปของบ่ได้ที่พี่น้องครับเขตนี้มันเขตสปก.ครับเขตน้ำท่วม ที่ราชพัสดุก็ลงไปแต่ทางล่างนี่ลงไปครับ เนี่ยครับ <laughs> มาได้700โลแต่วันนี้ผมบ่หวังนะครับแต่จะได้ฮอด700โล เบิ่งจากสภาพนี้ครับ แต่ว่าการสิใส่ปุ๋ยผมว่ามันสิหลุบไปกว่านี้คันโลละ8บาทคันได้จัก500โลก็8 5 40กับ4,000ผมก็เหลือบ่จักบาทแล้วครับทันฮอดค่าเกี่ยวได้นี่ครับ ถ้าค่าเกี่ยวข้าวโพดอีกครับไร่ละ 700 ถึง 800 ค่าขนอีกครับ แล้วกระบะเขาคิดเที่ยวละประมาณ 300 หรือ 400 นะครับ กระบะขน ทางนี้ ทางนี้งามแน่ครับ ลงไปทางพุ้น นี่ครับ ประมาณโดยรวมนะครับ ข้าวโพดหน้าฝน เนี่ย มันลงไปจั่งซี้ ถ้าเราปลูกลงจากเทิงนะครับ เป็นแถวลงไปข้างล่าง มันจั่งสิงามครับพี่น้อง นี่ก็ให้เบิ่ง เดี๋ยวถ้าเบิ่งช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ ว่าผลผลิตสิได้เท่าใด เดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปวิดีโอเกี่ยว ตอนเกี่ยวมาให้เบิ่งนะครับ คลิปนี้ผมก็เอาไว้เพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามที่รับชมนะครับ ในคลิปของผม ปะสาเด็กบ้านนอกนะครับ ผมก็เฮ็ดไปตามประสานะครับ เฮ็ดได้แหน่บ่ได้แหน่ ผมบ่ได้หัวซานำไผ ไผสิหว่านข้าวก่อนหว่านข้าวหลัง ผมก็บ่ได้หัวซานำไผ นี่วันที่ 29 กรกฎาคมครับ เดือนสิงหาแล้ว ผมก็บ่ทันได้หว่านข้าวอยู่ ก็บ่ได้ฟ้าวครับ <laughs> ไปเรื่อยๆ ครับ ชีวิต ครับ พี่น้อง สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ